เคารพค่ะ ก้มก้มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะ เอาใหม่ ผู้หญิงก็คือเอาขาซ้ายปัดไปข้างหลัง ส่วนมือก็คือซ้ายทับขวาที่ตักข้างหน้าแล้วก็ก้มหัวโค้งตัวเล็กน้อย ถวายความเคารพผู้หญิงค่ะ นะคะ ทำได้นะคะลูกไม่ยาก นับพร้อมกันก็คือเอาขาซ้ายปัดไปข้างหลังนะคะ จะลองทำดูไหมคะ พระองค์ท่านเสด็จแล้วนะคะ ถวายความเคารพ อึบ ค่ะ ได้ไหมคะ ลองอีกครั้งนะคะ พระองค์ท่านเสด็จค่ะ ถวายความเคารพ อึบ ค่ะ สวยค่ะ อีกครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็ลุกขึ้น มือขวาทับซ้ายอยู่ในอาการสำรวม เป็นการเสร็จสิ้นพิธีเปิดกลวยค่ะ นะคะ